ผมรู้นะว่าคุณหลายคนเคยรำคาญพ่อแม่เวลาถามนู่นถามนี่ ดังนั้นคุณต้องฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วแชร์มันออกไปมากๆ แชร์ไปหาเพื่อน แชร์ไปหาลูก แชร์ไปหาญาติสนิทมิตรสหาย เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังมันคือ fact ที่หลายๆ คนหลงตัวเองและลืมไปแล้วว่าพ่อแม่คืออะไร มีชายแก่คนหนึ่งอายุ 80 นั่งอยู่บนโซฟากับลูกชายของตนเอง ซึ่งอายุ 45 ลูกชายเขาจบปริญญาเอก มีการงานที่ดี มีการศึกษาที่สุดยอด ที่สำคัญเป็นคนมีชื่อเสียง อยู่ดีๆก็มีอีกาสีดำตัวหนึ่งมาเกาะอยู่ริมหน้าต่าง พ่อแก่คนนั้นเหลือบไปดูอีกา พร้อมรอยยิ้มแล้วก็ถามลูกชายของตนเองว่า เฮ้ลูก อันนั้นมันตัวอะไร ลูกชายก็มองไปที่หน้าต่างแล้วก็ตอบพ่อตัวเองว่า นั่นคือกา The crow ผ่านไปอีกไม่กี่นาที พ่อก็ถามลูกตัวเองอีกครั้งว่า เฮ้นั่นมันตัวอะไร ลูกชายด้วยความโมโห และรู้สึกรำคาญ ก็เลยตอบไปว่าก็นั่นมันอีกายังไง ผมบอกพ่อไปแล้วทำไมเข้าใจยากจัง สักพักหนึ่งคุณพ่อก็เดินเข้าไปในห้องเขา และไปหยิบไดอารี่หรือสมุดบันทึกเก่าๆขึ้นมาเล่มหนึ่ง ซึ่งเขาได้รักษามันไว้อย่างดีตั้งแต่ลูกชายเขาเกิดใหม่ๆ เขากลับมานั่งที่โซฟาและเปิดหน้าหนึ่งขึ้นมา และส่งให้ลูกชายตัวเองช่วยอ่านหน่อย ลูกชายหยิบไดอารี่มาอ่าน ซึ่งในนั้นเขียนว่า วันนี้ลูกชายตัวน้อยของผมในวัย3 ขวบ นั่งอยู่กับผมที่โซฟา และมีอีกาตัวหนึ่ง บินมาเกาะที่หน้าต่าง ลูกชายผมตกใจและถามผมถึง 23 ครั้ง ว่าพ่ออันนั้นมันคืออะไร ส่วนผมได้ตอบลูกชายไปทั้ง 23 ครั้งว่านั่นคืออีกา ผมไม่ได้รู้สึกรำคาญอะไรเลย แต่วันนี้เพียงผมถามครั้งที่2เท่านั้นลูกชายผมก็เริ่มรู้สึกรำคาญผมแล้ว ผมไม่รู้หรอกว่าคุณคิดอะไรอยู่หลังจากฟังเรื่องนี้แล้ว แต่คุณกำลังคิดอะไรอยู่แน่นอน คอมเมนต์ความรู้สึกของคุณลงมา confess หรือสารภาพกับความรู้สึกผิดของคุณก่อนหน้านี้ ลงมาใน comment box คุณไม่ใช่คนผิด เพียงแต่คุณอาจจะไม่ได้ย้อนเวลากลับไปตอนที่คุณยังเด็กๆ โลกนี้ไม่มีอะไรผิดและไม่มีอะไรถูก มันอยู่ที่คุณจะสำนึกในสิ่งที่คุณทำและพร้อมแก้ไขมันให้ดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ And that's 1 minute with Ram. See you next time.